อ่ามาต่อกันที่ลาวพัฒนาของแม่นางเงือกว่าหันแม่นางเงือกเพิ่นก็ให้เขาสองศูนย์อืมนะครับงวดว่าหันนะครับมื้อนี้เพิ่นสิให้เขาบ่กับเด่นที่ห้า เก้าและสี่ครับ ห้า เก้าและสี่นะสองตัวเพิ่นมีห้าเก้า ห้าสี่ เก้าสี่แล้วก็หกห้าหกเก้าหกสี่ครับสามตัวห้าเก้าสี่และหกเก้าเก้าครับนี่คือแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเป็นวันพระมื้อนี้วันพระใหญ่นะครับวันพระใหญ่แต่ว่าฮ้อนคักเลยโอ้ย <laughs> ฮ้อนอีหลีผู้ขาปานคนเฮ็ดบาปหลายฮ้อนคักฮ้อนแน่เอ้านี่คือแนวทางลาวพัฒนาครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับจากแม่นางเงือกครับ